คำแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ปาริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ปัญญานาทานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของคนดี
คำขวัญของโรงเรียน
มีคุณธรรมใฝ่รู้ สู้งาน บริการชุมชน สวัสดีคุณครูทุกท่าน สวัสดีพี่พี่ทุกคน สวัสดีน้องที่รักหน้ามน สวัสดีทุกคนทุกคนเลย สวัสดีคุณครูทุกท่าน สวัสดีพี่พี่ทุกคน สวัสดีน้องที่รักหน้ามน สวัสดีทุกคนทุกคน
ที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บริเวณพื้นที่ที่ไม่สะอาดได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ยังมีเศษขยะอยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ายังมีขี้นกอยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกบันไดยังมีเศษขยะอยู่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองด้านหลังอาคารมัธยมยังมีเศษขยะอยู่
ชุมชนเตือนใจ